มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนทีนี้ครับ ประเด็นร้อนในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ผมเกริ่นเอาไว้เมื่อสักครู่ ก็คือการที่ เมื่อวานนี้มีคนล้มตายไปถึง หกสิบเก้า ศพเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามรายละเอียดกันนะฮะ จากทางด้านหนังสือพิมพ์ Daily News ครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อวานนี้ถึงตายเยอะเหลือเกินนะฮะจนกระทั่งทางด้านประธานโครงการรณรงค์ลดการตายนี่ครับ
อืมฮึ
ออกมาแถลงข่าวในเรื่องนี้ครับบอกว่าเป็นการรณรงค์ลดตายอุบัติเหตุบนท้องถนน เมื่อวานนี้ตายคาที่ทั่วไทยไปทั้งสิ้น หกสิบเก้า ศพเกิดอะไรขึ้นฮะคุณชลทิศครับ
ครับ วันเดียวเท่านั้นเองนะครับ
ครับ วันเดียวเองนะครับ
ครับเดลินิวส์เขาบอกไว้นะครับว่าอันตรายบนถนนเกิดได้ทุกที่เศร้าวันเดียวตายคาที่หกสิบเก้าศพห่างหกสิบเก้าศพนะครับ เป็นตัวเลขที่ยังไม่เป็นทางการนะนะครับยอดตายณ จุดเกิดเหตุนะครับ วันที่ยี่สิบหกตุลาคม นะครับวันเดียวตายคาที่บนถนนหกสิบเก้าศพนะครับมาพร้อมกับภาพอุบัติเหตุที่แฝงไว้ด้วยนะครับ อุทาหรณ์นะครับอ้าวก็ย้ำเตือนกันตลอดเวลาในเรื่องนี้นะครับ เกิดเหตุ รถจักรยานยนต์ชนประสานงากับรถกระบะนะครับถนนบนถนนกาญจนาภิเษกช่องทางด่วนนะครับฝั่งมุ่งหน้าพระรามสองแขวงและเขตบางบอนบางบอนนะครับโดยพบศพนายพานุเดชมงคลคลีนะครับอายุยี่สิบเจ็ดปีสภาพนอนหงายคอหักหมุนได้รอบโอ้โหนะนะครับ
อื้อฮือ
สวมเสื้อยืดสีขาวนะครับแขนยาวสีเทานะครับ เสื้อยืดแขนยาวสีเทาคลุมทับด้วยเสื้อวินจักรยานยนต์นะครับรับจ้างหน้าเซ็นทรัลพระรามสองเบอร์ยี่สิบสี่นุ่งกางเกงยีนขาสั้นนะครับข้างๆพบซากรถจักรยานยนต์ของผู้ตายยี่ห้อฮอนด้ารุ่นเวฟสีบรอนซ์เทานะครับทะเบียนหนึ่งกไก่ชกชสี่ห้าแปด แปดเจ็ดกรุงเทพมหานครพลิกคว่ำอยู่ในสภาพพังยับเยินนะครับหมวกนิรภัยบวกนิรภัยครึ่งใบสีขาวแตกกระจาย
อื้อฮือ
นั่นไงนะครับจริงๆแล้วหมวกนิรภัยนี้จะต้องเต็มใบ นะครับถึงจะมีความปลอดครึ่งใบ
อันนี้ครึ่งใบ ครึ่งใบก็คือสวม
แค่หูนะครับ
ก็ถึงหูนะฮะแล้วก็มีตัวหน้ากาก
ครับ อืม
ครับ
ครับ
แสดงว่าไม่ได้มาตรฐานนะ
ส่วน
แตกแบบนี้ครับ
น่าจะน่าจะไม่ได้มาตรฐาน
แสดงว่าราคาถูกเรียกว่าสองใบร้อยประมาณนี้ครับ
ครับ <laughs> ครับ ส่วนคู่กรณีนะครับจะรถห่างไปทางด้านหน้าห้าเมตรนะครับเป็นรถกระบะยี่ห้ออีซูซุรุ่น ดีแม็ก สีบรอนเทานะครับทะเบียนยอผู้หญิงออ่างหกสี่สองสามกรุงเทพนะครับสภาพกระจังหน้าและกันชน กันชนหน้าชนจนหลุดนะครับตัวถังซีกซ้ายเฉี่ยวชนกับเบเรอร์จนได้รับความเสียหายนะครับก็คือจักรยานกับกระบะปะทะกันนะครับ
ครับ
ซึ่งเฉพาะเมื่อวานนี้ก็คือยี่สิบหกตุลาคมนะครับมียอดตายที่ณจุดเกิดเหตุเลยนะหกสิบเก้าศพนะครับ
อือฮึ เขาเรียกว่าตายคาที่เลยนะฮะ
ใช่ตายคาที่ตายคาที่เลยนะครับสำหรับตัวเลขตัวเลขที่ได้รับแจ้งอย่างไม่เป็นทางการในแต่ละวันนั้นนะครับจะมาจากเครือข่ายที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่ทั่วประเทศนะครับซึ่งบางพื้นที่บางสถานีจะหยุดทำงาน ในวันเสาร์อาทิตย์นะครับทำให้ต้องมาแจ้งรวมกันในวันอังคารนะครับแต่สุดท้ายยอดรวมจะตรงกันหรือใกล้เคียงกันนะครับจึงกลายเป็นข้อมูล ที่มาอย่างเป็นทางการนะครับทางด้านนายแพทย์แท้สิริพานิชนะครับเลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับนะครับให้ข้อมูลที่น่าสนใจกับทางทีมข่าวเดลินิวส์นะครับว่า
นายแพทย์แท้จริงมั้ยฮะ
ครับนายแพทย์แท้จริงครับสิริพานิชครับ
ครับผม
ได้เปิดเผยกับทางทีมข่าวนะครับว่า ถึงแม้ตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการนะครับจากการรวบรวมข้อมูลของมูลนิธินะครับที่ร่วมมือกับเครือข่ายต่างๆทั่วประเทศนะครับเกี่ยวเกี่ยวกับยอดการตายณจุดเกิดเหตุนะครับอันเกิดจากอุบัติเหตุบนท้องถนนทั่วประเทศไทยนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ยังมีคนตายบนท้องถนนตลอดสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับโดยปีหกสิบเอ็ดนี้นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับมียอดตายรวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบหก ศพ
อันนี้คือปีหกหนึ่งนะฮะ
นะครับ ปีหกสิบเอ็ดนะ
ครับ
ทีนี้ปีหกสิบสองนะครับ ปีหกสิบสอง หนึ่งมกราคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาเช่นเดียวกันนะครับมียอดตาย หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ด ศพโอ้เพิ่มขึ้นพันกว่านะครับ
อืม ครับ
ปีหกสิบสามนะครับ
ปีปีหกสามน่าจะดีขึ้นนะ
ปีนี้ นะครับ
ผมเชื่อว่าดีขึ้น
อ่า วันที่หนึ่ง มกราคมนะครับอ๋อขออภัยอ่าปีหกสิบสามนี้นะครับวันที่หนึ่งถึงยี่สิบหกตุลาคมเฉพาะเดือนนี้นะนะครับ
ครับ
มียอดตายรวมแล้ว หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ศพ นะครับและรวมนะครับวันที่หนึ่งมกราคมถึงยี่สิบหกตุลาคมนะครับมีผู้เสียชีวิตนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ศพนะครับ
ตัวเลขก็ลดลงนะพอ
ลดลงลดลงนะครับเพราะว่า
ลดลงส่วนหนึ่งก็เพราะ
ตะกี้นี่ก็ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ
อ่าเพราะว่ายังไม่ครบปีด้วยเพราะว่าอันนี้เพียงแค่ตุลาคม
อือฮึ
อันนี้เมื่อกี้นี่คือหมื่นกว่า
ครับ
หมื่นสี่พัน นั่นคือ สิบสอง เดือน
ใช่ครับ
อันนี้เพียงแค่หนึ่ง หนึ่งมกราถึง
ตุลา
ตุลาคมก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ศพ
ครับ อืมก็เยอะทีเดียวนะครับในเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่
ครับ ทีนี้ถ้าเผื่อดูยอดเฉพาะเดือนตุลาคมตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบหกตุลาคมนะครับ
โอ้โฮนี่ไงนะครับ
ก็ปรากฏว่ายอดที่ตายสูงสุดก็คือเมื่อวานนี้ครับ
ครับ
เมื่อวานนี้ตายสูงสุดไปของเดือนนี้นะ โอ้ไม่ไม่ไม่ใช่ของไม่ไม่ไม่ใช่สูงสุดครับ สูงสุดนี้ สิบสี่ ตุลาครับ ตายไป เจ็ดสิบสี่ ศพครับ
อือฮึ
รองมานี่คือเมื่อวานนี้ หกสิบเก้า ศพ อันดับสามนี่คือวันที่ สิบสองตุลาคมครับ
สิบสอง
หกสิบห้า ศพ
ครับ
หกสิบเก้า ศพนี้มี สอง วันด้วยนะ
อืม
มี ห้า ตุลาก็ หกสิบเก้า ศพ ยี่สิบหก ตุลาก็ หกสิบเก้า ศพครับ
ครับ
ส่วนสูงสุดนี้คือ สิบสี่ ตุลา เจ็ดสิบสี่ ศพครับ
อืม
ส่วนน้อยสุดนะครับ น้อยสุดที่จุ๋มจิ๋มน่ารักน่ารักนี่เป็นวันที่นะฮะ ดูนิดหนึ่ง
สิบเจ็ดนะครับ
วันที่ สิบแปด ตุลาคมครับ
อืมสิบเจ็ดสิบแปด
แล้วก็สิบเจ็ดสิบแปดนะฮะ
ครับสองวัน
อ่า สิบเจ็ดราย
เฮ้ยไม่ใช่ ยี่สิบสามตุลาครับสิบหก
สิบหก นะฮะ เอ่อ ยี่สิบสาม
ครับ
ตุลานี้ สิบหกรายครับ
อืม ครับ
โอ้ นี่คือน้อยสุดนะครับ
อือฮึ
สูงสุดนี่คือ เจ็ดสิบสี่ ศพ นี่คือตายคาที่เลยนะครับ
ครับ
ก็เลยต้องเราเองก็พยายามที่จะช่วยทุกวิถีทางนะ ก็คือมีการรายงานอย่างต่อเนื่อง
อืม
แต่ว่าขณะ
ย้ำเตือนตลอดเวลา
แต่ว่าขณะเดียวกันทีนี้ครับ ก็มีเรื่องที่คนเขาบอกว่าต่อไปนี้คนไหนที่จะขับบิ๊กไบค์นะ จะต้องมีการอบรมทดสอบเพิ่มเติมครับจึงจะสามารถขับบิ๊กไบค์ได้
ใช่ครับ
และบางคนก็สงสัยว่าบิ๊กไบค์นี่วัดยังไงถือว่าบิ๊กไบค์นะครับอย่างคุณนพพรขับฟีโน่นี่ถือว่าบิ๊กเป็นบิ๊กไบค์ไหมนะครับหรือว่าอย่างเช่นคุณชลทิศขับ อาร์ ซี ร้อยนี่ถือว่าเป็นบิ๊กไบค์ไหมครับ <laughs> นะครับ
หรือจักรยานพ่วงเป็นบิ๊กไบค์ไหม เพราะว่า ถ้า เพราะว่าบิ๊กไบค์คือจักรยานใหญ่ไง
ครับ
<chuckles> มอเตอร์ไซค์ใหญ่
ข้อสงสัยนะครับ
ครับ
คำว่าบิ๊กไบค์นี่คือตำรวจเขาวัดจาก ซี ซี ฮะคุณชลทิศครับ
อืม ความแรงของรถ
อ่าจะต้องอย่างเช่นถ้าเผื่อผมขับฟีโน่แค่หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี นี่ถือว่าไม่ใช่บิ๊กไบค์
อืมเขาว่าจี๊บ ๆอืม
ถ้าเผื่อเป็น Honda Wave ก็หนึ่งร้อยสิบ ซีซี แบบนี้ไม่ถือว่าบิ๊กไบค์แต่เมื่อไหร่ถ้าเผื่อคุณไปขับนะฮะอย่างเช่น
อืม <chuckles> กี่ซีซีขึ้นไป สามร้อยสองร้อย
Rebel Rebel นะครับห้าร้อยแบบนี้ครับ
อืม อื้อฮือ
อย่างนี้ถือว่าเป็นบิ๊กไบค์
ครับ
คือบิ๊กไบค์นี่เขาใช้เรียกก็คือตั้งแต่สี่ร้อยซีซีขึ้นไปเขาเรียกว่าเป็นบิ๊กไบค์ครับ
อืม ก็ไม่ใช่เอาตัวรถนะ
แล้ว ไม่ใช่ครับเขาดูซีซีครับ
<chuckles> อืม
โดยทางด้านคุณเอกรักษ์ลิ้มสังกาศนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกเผยบอกว่าราชกิจจานุเบกษานะครับประกาศแล้วครับต่อไปนี้คนไหนที่ขับรถจักรยานยนต์ตั้งแต่ตั้งแต่สี่ร้อยซีซีขึ้นไปนะครับเขาถือว่าเป็นบิ๊กไบค์ครับ
อืม ครับ
จะต้องผ่านการอบรมและก็ทดสอบเพิ่มครับโดยมีผลตั้งแต่วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นไปครับ
ปีหน้า
ซึ่งก็มีการแถลงข่าวในวันนี้นะครับวันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลตำรวจตรีเอกรักษ์ลิ้มสังกาศครับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกรองเป็นรองผู้บัญชาการนะฮะและก็อันนี้ต้องชื่นชมไทยรัฐนะเขาเขียนคำเตือนแล้วก็มีการวงเล็บปิดด้วยเป็นรองผบชจุดพจุดหกนะครับอันนี้เขียนข่าวถูกต้องผ่านนะแบบนี้ครับผมผ่านถือว่าเป็นผู้สื่อข่าวที่ผ่านการอบรมเป็นนักข่าวมาถูกต้องนะครับไม่ใช่ว่าจบมาแบบกวีกวาดนะครับไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะครับ
อือฮึ อาใช่ครับ อืม
บอกว่าในฐานะที่เป็นหัวหน้าคณะทำงานกฎหมายศูนย์บริการงานจราจรสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่เขายังมีวงเล็บตรอด้วย
นั่น โอ้โฮ
ความจริงแล้วจะต้องเขียนว่าสตชสตชด้วยนะความจริงเนี่ย
ละเอียด อืม
เขาวงเล็บปิดนี่ผิดนิดนึงครับต้องเป็นสตช
ครับอ๋อ อันนี้ก็มันเป็นตำรวจเฉยๆ
ใช่มันตรอเฉยๆเขาต้องเป็นสตชสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่แสดงว่าต้องโดนหักคะแนนจากครูอีกครั้งหนึ่งครับ
ย่อมาจากตำรวจอา <chuckles> แหมเพิ่งชมไปเมื่อกี้ <chuckles>
นะครับ เปิดเผยบอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสองตุลาคมอันนี้ก็ผิดอีกเหมือนกัน
อืม <chuckles>
เพราะว่ามันต้องเขียนคำเต็มครับยี่สิบสองตุลาคมไม่ใช่ยี่สิบสองตคสองห้าหกสามครับ
เอ เป็นรายการรายงานข่าว หรือว่าจับผิดข่าว เนี่ย <chuckles>
<laughs> ไม่เราพอคนฟังเขาจะได้ความรู้ไปด้วยไงจะได้เป็นการสอนอ๋อ
อ๋อๆ อา
สมพ่อที่สมพ่อซื้อขี้หาไทยเป๋คุณพ่อเราด่าอยู่คู่มือคู่เว้นเว้นปานไหนยังบอกปรับปรุงตัวเองอยู่นี่มันมาเสอะเป็นนักข่าวอยู่ท่าน
<chuckles> อื้อฮือ <chuckles>
นะฮะประกาศในราชกิจจานุเบกษาประกาศกฎกฎกระทรวงฉบับใหม่ครับว่าด้วยการขอและก็การการออกใบอนุญาตขับรถครับและก็การต่ออายุใบอนุญาตขับรถพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามพระราชบัญญัติรถยนต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับโดยมีสาระสำคัญกำหนดให้ผู้ที่จะขอใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์ชั่วคราวนะครับที่ประสงค์ขับขี่รถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่ที่ชาวบ้านเรียกว่าบิ๊กไบค์นี่ครับ
อืม
คำว่าบิ๊กไบค์นี่คือผมก็สอบถามนะ
ครับ
สอบถามบรรดานักเลงรถมา ให้คำตอบไม่เหมือนกันครับคนบางคนบอกว่าบิ๊กไบค์นี่คือรถที่มีซีซีตั้งแต่สามร้อยซีซีขึ้นไป
อืม อืม
แต่บางคนก็บอกว่าตั้งแต่ห้าร้อยซีซีขึ้นไปเหมือนกันครับ
อื้อฮือ
แต่ว่ากฎหมายบอกว่ากฎหมายบอกว่าเกินกว่าสี่ร้อยก็เลยต้องเชื่อกฎหมายแล้วครับ
ความเป็นจริงแล้ว ครับสี่ร้อยขึ้นไปแล้วครับทีนี้อย่างเป็นทางการแล้วครับ
สี่ร้อยขึ้นไป นะฮะประกาศแล้วสี่ร้อยซีซีขึ้นไปโอ้ของผมนี่พอดีจะซื้อตัวนี้พอดี
อืม
ก็คงขับได้ทั้งนั้นฮะสามร้อยซีซีครับผม
เท่าไรครับ โอ้
นะฮะ
ไม่ถึงบิ๊กครับ
อ่ะยังถึงบิ๊กไบค์คงไม่ต้องไม่
อยู่อยู่หรือยัง
ต้อง
Medium Bike มั้งครับ
ครับผมก็
<chuckles> กลาง ๆ
ค่อนๆแล้วฮะสามร้อยซีซี
<chuckles>
อันนี้ต้องสี่ร้อยซีซีขึ้นไปต้องมีหลักฐานผ่านการอบรมและก็ทดสอบการขับขี่ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดครับ ทางนี้กฎกระทรวงดังกล่าวก็เป็นแนวทางเพื่อความปลอดภัยต่อสาธารณะและก็ผู้ขับขี่จึงยังไม่มีบทกำหนดลงโทษครับส่วนผู้ที่มีใบอนุญาตขับขี่ตลอดชีพก็สามารถอบรมเป็นภาคสมัครใจอ่าผมนี่ได้ใบขับขี่ตลอดชีพนะ
อืม ครับ
ก็อบรมได้เป็นภาคสมัครใจโดยจะมีผลบังคับใช้ในหนึ่งร้อยยี่สิบวันนับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา ก็คือ เริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่หลังจากที่ฉลองวันวาเลนไทน์ไปแล้วประมาณ สี่ถึงห้า วันก็
<chuckles>
<laughs> มีผลบังคับใช้ครับสิบเก้าเพราะว่าวันแห่งความรักนี่คือสิบสี่กุมภาพันธ์ครับ
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
อันนี้เขาเริ่มสิบเก้ากุมภาพันธ์
ครับ
โดยทางด้านพัฒเนี่ย คือว่าพันตำรวจตรีตอนนี้
อืม <chuckles>
จังได๋เนาะตันเนาะ
เอกลักษณ์ <chuckles> โอ้โฮอันนี้พลเลยนะ
เมื่อกี้นี่ว่าพลตำรวจตรี
โอ
อันนี้บอกว่าพลตำรวจตรีเอกลักษณ์มาหอดบรรทัดนี่
๊ย โอ้ ลดข่าวเลย <chuckles> ลดตำแหน่งอย่าง
กลายเป็นพันตำรวจตรีโอ้ยสูเอ้ยเขียนข่าวปานนั้นว่าก็ออกไทยรัฐตอนนี้
<chuckles>
ขี้หายไทยเปปานนี้ลดตำแหน่งเขาจากพลตำรวจตรีเหลือพันตำรวจตรีตอนนี้ โอ้ยสูเอ้ย นะครับ <laughs> ก็ว่าให้ว่าไป
<chuckles>
นะครับ
เอา <chuckles>
ดูจริงๆนะเห็นไหมคุณใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นี่ดีว่าพล
พตอ. เหรอครับ พตต.
นี่ถือว่าคนคนอ่านข่าวนี้มีความละเอียดรอบคอบมีความรู้มากกว่านักข่าวอีกนะแบบนี้เนี่ยนะครับ
เหรอครับ อืม
พันตำรวจตรีเอกรักษ์กล่าวเพิ่มเติมบอกว่านักข่าวของคุณนั้นขี้ให้ไทเปเหมือนกันครับผม
<chuckles>
ลดตำแหน่งผมเหมือนกันครับ วัตถุประสงค์ของการร่างกฎกระทรวง ฉบับดังกล่าวนี้โดยตำรวจร่วมกับกรมการขนส่งพิจารณาถึงความจำเป็นเนื่องจากว่ารถบิ๊กไบค์นะครับเป็นรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่ครับมีน้ำหนักและผู้ขับขี่ต้องมีทักษะการขับขี่ด้วยเพราะว่าเท่าที่ผ่านมานี้รถบิ๊กไบค์เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งครับขณะพี่เป้าสายันโอนยังอกหักเพียงแค่สองครั้งเองแต่ว่าบิ๊กไบค์นี่เกิดบ่อยครั้งสร้างความสูญเสียทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สินคิดเป็นมูลค่าไม่ได้อีกทั้งทำให้ผู้อื่นนี้ได้รับความเดือดร้อนไปด้วยครับเพราะว่าเวลาตายมาไม่ได้ตายเฉพาะคนขับรถบิ๊กไบค์ครับคนอื่นเขาก็ตายไปด้วยครับ
อืม คู่กรณีก็มีส่วนด้วย
ถูกต้องครับ หากท่านประสงค์จะขับขี่รถบิ๊กไบค์ก็ควรจะต้องมีทักษะและก็มีความพร้อมครับที่จะออกมาขับขี่บนท้องถนนเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่และก็ผู้ที่ใช้ทางร่วมกันนะครับขณะนี้กรมการขนส่งทางบกอยู่ระหว่างการเสนอแก้ไขพระราชบัญญัติรถยนต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ให้แยกประเภทใบขับขี่รถจักรยานยนต์เป็นรถขนาดเล็กขนาดใหญ่ออกจากกันครับ เมื่อแก้ไขกฎหมายแล้วเสร็จนะครับ จึงจะมีบทลงโทษเป็นความผิดตามกฎหมาย ตอนนี้ก็ย้อนหยวนไปก่อนก็ถือว่า
อืม
แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มี
ถึงสิบเก้ากุมภา ปีหน้าใช่ไหมครับ
มีใบอนุญาตขับขี่ตลอดชีพนะครับ
มีผล
ก็ควรที่จะเขาไม่บังคับนะ ควรที่จะไปอบรมเพิ่มเติมได้
อือฮึ
อย่างผมนี่บังเอิญว่ารถที่จะซื้อนี่แค่ สามร้อยซีซี นะครับ
ไม่ถึง
ยังไม่ถึง สี่ร้อย นะครับ
เอ๊ะแต่ก่อน หรือแต่ก่อนเขาบังคับตั้งแต่ สามร้อย ขึ้นไปหรือเปล่า
เอ่อ ไม่ไม่เขาไม่มีบังคับ เพราะอันนี้เขาเพิ่งจะ
ไม่มีเนาะ
เพิ่งจะมาแยกครับผม
เออครับอ้าวใช่ๆ
เพิ่งจะมาแยก
เพิ่งจะมาแยกนะครับ
ครับ ครับผมนี่ก็เป็นการรายงานล่าสุด
อือฮึ
ทีนี้ เท่าที่มีโอกาสได้คุยกับคนที่ขับบิ๊กไบค์ทีนี้ครับ
ครับ เป็นยังไงครับ?
เขาบอกว่าคนที่ขับบิ๊กไบค์นี่คือ save ตัวเองมากกว่าคนขับปกติอีกครับผม
ใช่ครับ
แต่ว่าที่ไม่มีปัญหาเพราะว่าคนที่ขับบิ๊กไบค์ไม่ได้คำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเอง อย่างหลานหลานเขยผมนี่นะ
ครับ
ขับรถชนกับรถปิกอัพนี่ครับ กระดูกหักสามท่อนเลยนะครับ
โอ้โฮ
แต่ไม่ตายครับ สาเหตุเพราะว่าเขามีชุด
เพราะ
safety belt ของเขา
ใช่ครับ
มีชุดที่สวมใส่แล้วก็หมวกกันน็อก
อือฮึ
และหมวกกันน็อกเขานี่ราคาแพง สามารถซื้อรถมอเตอร์ไซค์ได้อีกคันหนึ่งครับผม
<chuckles>
<laughs> นะครับหมวกกันน็อก
ครับ
และชุดของเขาเนี่ยฮะ
และเสื้อแพงด้วยนะ
เสื้อแพงมากครับ
ครับ
เพราะว่ามันจะมีตัวที่ safe เป็นอย่างดีแต่บังเอิญทีนี้คนที่ขับบิ๊กไบค์ส่วนใหญ่ทีนี้ครับ
ใช่ ๆเซฟ
คือมักง่าย ก็ไปเสื้อ
อืม อยากเท่ อยากเท่
ใส่เสื้อแจ็คเก็ตหนังธรรมดานะครับแล้วก็หมวกก็หมวกหมวกกันน็อกก็ธรรมดา
อืมครับ อืม
แล้วไปขับรถที่มันใหญ่ขึ้นแรงขึ้น เวลาเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าความรุนแรงเกิดขึ้น
อือฮึ
จนถึงแก่ชีวิตทีนี้ครับแต่ว่าถ้าเผื่อคนที่เขาขับบิ๊กไบค์จริงๆ
ครับ
นักเลงบิ๊กไบค์จริงๆ เขาจะต้องสวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับทั้งชุด
ใช่ครับอุปกรณ์ต้อง เซฟตี ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทั้งรองเท้า ทั้งกางเกงทั้งเสื้อนะครับ
ครับ อือฮึ
ทั้งหมวกกันน็อก และก็ตัวสนับมือนะครับ
อือฮึ
ทุกอย่างนี่คือต้องพร้อมจริงๆครับ เขาถึงจะกล้าออกทริปเดินทาง แต่ที่มันเกิดขึ้นมานี้เพราะว่าความมักง่าย
ครับ เป็นมือสมัครเล่นอยู่
ของคนไทยเรา อ่า ก็คือใส่เสื้อแจ็คเก็ตหนังธรรมดากางเกงยีนธรรมดาแบบนี้ครับ
อือฮึ เอาเท่ไว้ก่อน
รองเท้าก็รองเท้าผ้าใบธรรมดาแบบนี้ครับ ซึ่ง
อืม
เวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วมันก็เลยสูญเสียชีวิตครับ
ครับหรือว่า
แต่ว่าถ้าเผื่อ
อาจจะยังไม่มีเงินซื้อเสื้อหรือเปล่า?
ถ้าเผื่อไม่มีเงินซื้อเสื้อก็ไม่ไม่ก็ไม่น่าจะมีเงินซื้อซื้อรถครับ
เงินซื้อเงินซื้อรถไปหมดแล้ว
ครับผม
<chuckles> ครับ
<laughs> เพราะว่าต้องคำนึงนะ ต้องคำนึงในเรื่องนี้ด้วยนะครับอ่า
เออครับใช่ ๆๆครับ
เป็นอย่างนั้นนะครับ อ่ะ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับ ต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ก็ตรงไปที่นี่ฮะ อุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถนนคลังอาวุธนะครับ ซึ่งเขาก็มีความพร้อมมากทีเดียว มีที่จอดรถกว้างขวาง สะดวกสบาย มีห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับ แล้วก็มีลิฟต์ยกรถกว่า สิบเอ็ด ลิฟต์ ทีมงานช่างนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะครับ มีการพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่องครับนะฮะ โดยท่านเองก็สามารถที่จะไปใช้บริการได้นะครับ แล้วก็รวมถึงเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของรถยนต์ค่ายใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็ดีไม่ดีนะผมว่าอาจจะมีความพร้อมมากกว่าค่ายรถยนต์หลายค่ายทีเดียวนะครับ
ครับ
อ่า ไปที่นี่อุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับ แล้วราคาย่อมเยาวกว่าถึงนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับไม่พอนะครับยังมีการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยแก่รถของคุณนะครับด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับระดับโลกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้ไม่พอเขายังมีการรับติดตั้งระบบแก๊สทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี อย่างครบวงจรนะครับนะฮะ ทั้งติดตั้งตรวจสภาพและก็ออกใบรับรองการติดตั้งนี่เขาก็มีการลงไปดูใน Facebook เขานะฮะเขาจะมีตารางของการตรวจสภาพทุกเดือนว่าตรวจสภาพจนช่วงไหนราคาเท่าไหร่นะครับไปเลยฮะอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับ
ครับลูกบอล Elite Fire นะครับเป็นลูกบอลดับเพลิงอัจฉริยะนะครับที่ผลิตโดยคนไทยเป็นลูกบอลที่ใหญ่มากนะครับใช้งานสะดวกสบายนะครับแค่คุณผู้ฟังโยน Elite Fire เข้าในกองเพลิงนะครับหรือคุณผู้ฟังจะแขวนแขวนลูกบอล Elite Fire ไว้ในจุดสุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้นะครับเมื่อ Elite Fire เจอความร้อนเขาจะระเบิดตัวเองออกมานะครับสารเคมีที่ใช้ในการดับเพลิงก็ระเบิดออกมาดับไฟอย่างง่ายดายทีเดียวนะครับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับพี่น้องประชาชนอยากได้ลูกบอล Elite Fire ไปเป็นยามป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับโทรศัพท์สั่งซื้อมาที่เราได้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สอง ครับ
สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจตัวผมเองก็เป็นลูกค้าของอุบลการแว่นมาก็ไม่นานเท่าไหร่นะฮะตั้งแต่มศสี่ก็รวมตอนนี้ก็เพียงแค่ประมาณสี่สิบปีเองครับผม
ครับ
นะครับเกือบเท่ากับอายุของร้านเลยนะครับ <laughs> เป็นลูกค้าเข้ามานะครับตรงไปอุบลการแว่นตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับ
ครับ โครงการก่อสร้างทางลอดต่างระดับนะครับแยกดงอู่พึ่งและก็แยกวนารมนะครับฝากย้ำถึงคุณผู้ฟังที่ใช้รถใช้ถนนในสองแยกนั้น ตอนนี้นะครับทางโครงการมีการปิดแยกแล้วนะครับเพื่อเตรียมการขุดเจาะอุโมงค์นะครับเมื่อเป็นการปิดแยกนะครับการจราจรก็ไม่สะดวกนักนะครับเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนที่ผ่านแยกนั้นนะครับทางโครงการก็เลยทำแผนที่ทางเลี่ยงทางเบี่ยงให้คุณผู้ฟังเข้าไปศึกษานะครับเพื่อที่จะ ลด การจราจรแออัดนะครับในช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับซึ่งเขาทำ คิว อาร์ Code นะครับเขาทำ คิว อาร์ Code คุณผู้ฟังสามารถไปถ่าย คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับที่ Facebook ของจานุพรหรือ Facebook ของผมนะครับแทนถ่ายเสร็จแผนที่ปรากฏชัดเจนทีเดียวนะครับนอกจากนั้นทางโครงการก็ยังทำป้ายบอกเป็นช่วงๆไปนะครับเข้าทางเลี่ยงนะครับจะไปเส้นทางใดนะครับสังเกตนิดหนึ่งก่อนถึงแยกดุงอู่พึ่งและก็แยกวนารมนะครับจะมีป้ายบอกเป็นช่วงๆไปแล้วก็มีป้ายบอกเป็นระยะจนถึงจุดหมายของแต่ละเส้นทางนะครับอย่างเช่นนะครับคุณผู้ฟังมาจากศรีสะเกษจะไปยโสธรนะครับก็เข้าทางเลี่ยงบ้านท่าบ่อนะครับไปทะลุที่ถนนแจ้งสนิทไปยโสธรได้นะครับอันนี้เป็นต้นนะครับก็คือเพื่อให้ความคุณผู้ฟังสะดวกสบายในการ ใช้รถใช้ถนนในช่วงนั้นนะครับในขณะปิดแยกนะครับทางเลี้ยวซ้ายก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับแต่จะมีการอ้อมกันนิดหนึ่งนะครับก็อยากแนะนำให้คุณผู้ฟังไปใช้ทางเลี่ยงนะครับเพื่อความสะดวกสบายของคุณผู้ฟังนะครับโครงการนี้ใช้ระยะเวลาก่อสร้างประมาณสามปีนะครับเสร็จแล้วจะเป็นทางลอดต่างระดับที่สวยที่สุดในภาคอีสานครับ
ครับ เมื่อว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ผมก็ขับรถจักรยานนะครับปั่นดูแลก็ดูความพร้อมดูเหมือนว่าจะมีปัญหาค่อนข้างจะน้อยตอนนี้น่าจะปรับตัวได้เป็นที่เรียบ
อืม ครับ อืม